มัดนาวชีตแมน
พวกมึงว่านะ
สิ่งที่กูพูดเป็นความจริงทุกอย่าง
กูเริ่มมาจากศูนย์กูอยู่ที่จุดสตาร์ท
โย่โย่
บอกพ่อแม่ว่าอยู่ที่จุดร้อยตอนนี้กูกลับมาจุดสตาร์ทตอนมากูมาด้วยตัวเองตอนกลับกูให้แม่ไปส่งครับ
ง่ายเลยไอ้สัส
ไม่มีเลขสี่ในใบเกตแต่มีเลขสองหลักอยู่ในบัญชี
เย็ดแค่เย็ดแม่
สองพันยี่สิบสี่เริ่มเก็บเงินล้านสองพันยี่สิบห้าไม่ได้เหี้ยอะไรเลยบอกให้พวกมึงรู้ให้พวกมึงดูกูไว้
ไอเอิร์ธจัดไป
กูมีเลขหกหลักอยู่ในบัญชีแต่กูเรียนไม่ดีกูเลยไม่มีเลขสี่อยู่ในใบเกรด
กูเด็กสองพันสิบเอ็ดแต่กูโคตรจะเด็ดจัด
ตอนกูเป็นเด็กกูเข้ามาในทวิตซีกูได้ตัดหัวโดนกูตัด skinhead ตอนกูอายุสิบสามสภาพกูเหมือนกุ้ยกูทั้งติดยากูทั้งติดพอร์ตจนปอดกูแม่งยุย
มึงไม่น่าทำเลยว่ะเพื่อน
ตอนกูอยู่กับโค้ชหนุ่ยกูโคตรจะทรมานกูโคตรจะขี้ค้านซ้อมบอลก่อนนอนก็เก็บโทรศัพท์อีกไอสัตว์เอ้ย
สวัสดีวัยรุ่น
Free beats dot i o.
กูเริ่มมาจากศูนย์กูอยู่ที่จุดสตาร์ทบอกพ่อแม่ว่าอยู่ที่จุดร้อยตอนนี้กูกลับมาจุดสตาร์ทตอนมากูมาด้วยตัวเองตอนกลับกูให้แม่ไปส่งครับ
ตอนนี้อยู่กับโค้ชเจกูโคตรจะโอเคโคตรจะเฮฮา
ว่าจะบ้าบอต้นน้ำจัดไป
อ่า
Get this beat untagged for free
กูมาแรงอ่าใคร จะแม่งแซงกู ไปแม่งแซง
at free beats dot i o.
อ่าที่กูมีกินทุกวันนี้ก็ตัวกูเองอ่าถ้ากูไม่มีแม่ชีวิตกูแย่แน่นอน
What's up bro
กูตื่นขึ้นมาตอนเช้าล้างหน้าแปรงฟันอ่า
ตื่นมาก็หลอนเอาต่อดีกว่าเว้ย
ตื่นมาก็หล่อเย็ดแม่นอนต่อดีกว่ายี่สิบห้าห้องที่กูได้นอนคือหมายเลขยี่สิบห้ากลับมาจากซ้อมบอลกูเล่นแต่กีตาร์
เพื่อนกูก็หัวเราะฮ่าฮ่ากูกินยาจนเกินขนาดแล้วกูเหมือนจะเป็นบ้าขอโทษนะครับพ่อแม่ที่ผมเป็นลูกที่แย่เอ
นี่เงินนะเว้ยไม่ใช่แบงก์กา โมที่จะเอาให้คนโง่ๆแบบมึง
Free beats dot i o.
และพวกมึงอยู่โลกแห่งความจริงไม่ใช่โลกของ จี ที เอ
กูเริ่มมาจากศูนย์กูอยู่ที่จุดสตาร์ทบอกพ่อแม่ว่าอยู่ที่จุดร้อยตอนนี้กูกลับมาจุดสตาร์ทตอนมากูมาด้วยตัวเองตอนกลับกูให้แม่ไปส่งครับ
ฮะกูไม่ได้จะฝากเว้ยความจริงมันแตกต่างความฝันนะเว้ย
Get this beat untagged for free.